ในซีซั่น2เรายังไม่ได้อยู่แบบว่า top แบบ top จัดไงอยู่แบบล่างๆกลางๆถ้า top จัดนี่พลังเป็นล้านบอกเลยนะสู้ไม่ไหวแล้วเขาตีเราทีเดียวก็ร่วงแล้วแต่มันช้าตรง random เนี่ยนานจัดกว่าจะหาคู่ได้อะ โอเคกว่าจะหาคู่ได้ใช้เวลาทีกว่า เจอเซตนี้แก แพ้แน่นอน โดนเปิดก่อนโดนไล่ buff ยาวๆแล้วปู่ก็บีเอา buff ไปแล้วหนึ่งถ้าเราเร่งเกตไม่ทันนี่เราล่วงเลยนะต้องให้ปู่ตีธรรมดาก่อนน่าจะตีเข้าอยู่มีไหมติดมึนไหมต้องเร่งต้องเร่งต้องเร่ง buff ก่อนเลยโอ้โหตีธรรมดาโดนล็อก skill หมดไม่เหลือเลยไม่ชอบผมไม่ชอบทีมเซตนี้มากเลยนะไม่ชอบล็อกถ้าปู่ผมได้ใช้ skill 2นะมันล่วงไปแล้วแค่นี้ก็เกือบล่วงทั้งทีมแล้วขอให้ได้ตี ขอให้ได้ตี buff ดาบให้ปู่ก่อนหนึ่งเล่มสองเล่ม turn หน้าเขาเล่นผมยับแน่มีสภาพแล้วนะปู่สวนแน่ปู่เขาอะกลางเขตแดนแล้วปู่มาแล้วมาแล้วโดนไปครึ่งหลอดไปมาเจนมา ปู่เขามีเขตปู่เราไม่มีเขตแต่จวกได้นะครับบอกเลยนี่แค่นี้พออยู่เนิบบอกเลยธรรมดาก็ล่วงแล้ว เจอแค่พญาหงส์ผมก็ไปพญาหงส์ไอ้ที่จริงอะจะขึ้น1ดาวแดงแล้ว แต่ยังขึ้นไม่ได้ติดอยู่หน่อยขาดตัวแล้วได้ขึ้นดาวแดงเห็นมันมีปลุกลงปลุกพลังอะไรด้วยแต่คนอื่นนี่เห็นนี่เขาเก่งๆกันเยอะนะ เราเพิ่งมาเริ่มเล่นได้สักแป๊บนึง ทุนเราไม่หนาเราไม่ได้สายแบบสายหนัก เราเป็นสายแบบ กึ่งฟรีอะไรประมาณนี้แล้วก็พอถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่ต้องคอยดองของดองสกอร์ดีๆเราจังหวะเป็นบางช่วงโอเคเดี๋ยว random หาคู่อีกรอบ ได้แล้วอีกหนึ่งทีมเลเวลเยอะกว่าด้วยนะเขา นี่คนจีนส่วนมากเจอหลักจะเป็นคนจีนได้เยอะ เกมนี้คนจีนเล่นดี เขารักนะเขารักแล้วเราข้างคล้ายผมเคยเล่นอยู่รอบหนึ่งตอนที่มันเปิดมาใหม่ๆ แล้วก็เลิก ไปเลยหายไปปีกว่า แล้วกลับมาอีกรอบไปดูซีรีส์พอดูซีรีส์แล้วมันอิน พอมันอินแล้วมันต้องกลับมาลองซะหน่อยลองของเขาซะหน่อย ถังซานนี่ผมแนะนำให้เล่นนะตัวที่มันเริ่มแจกตั้งแต่แรกๆเลยมันดี ดีมากเลยตัวที่ดีเราไม่ได้สายเติมหนักไงเราก็เลยตัวเราจะไม่หนาเท่าไหร่ บางๆ แต่ถ้าปู่เก็บแนะนำแรกๆให้เก็บสกอร์ไว้ถ้าปู่มาให้อัดปู่ไว้ก่อนปู่เป็นตัว damage ที่ดีมาก พาลงดันได้ดีเนี่ย turn เนี่ยผมจะแพ้แน่นอนเดินสวนยับ แรงแรงจริงยอม มันช้าตรง random อ่ะผมจะหาคู่ด้วยเพราะว่ามันต้องเอาคะแนนไล่เลี่ยกันแล้วอย่าถ้าจะเอาแบบเราไปเจอพวกพลังล้านกว่ามันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ต้องแบบสูสีสูสี โอเค random ได้รอบที่3ผมเจอคนพลังเยอะกว่า และทีมก็เซตเลยนะ support ทีมครบเลยอ่ะ คือครบจัดอ่ะ เร่งเกรดเรียบร้อย speed เพิ่มตีก่อน ผมมาต้องเปลี่ยนวงแหวนเพื่อหาตัว speed อัดให้ตัวนิ่งหลงๆเพื่อจะได้ buff speed ให้เพื่อนไม่งั้นตายเลยดียังมี skill ของถังซานมันล็อกให้อัตโนมัติเนี่ยมันไม่มีให้นะตายไปแล้วมองเท่งเลยดีปู่ไม่โดนลดเกรดทีมนี้เขายังไม่มีลดเกรด ถ้ามีนะเรียบร้อยแต่แค่นี้ก็แย่แล้วไม่ได้กลางเขตแดนด้วยในรอบหน้าเขตแดนของถังซานทั้งหมดนะโดนมืนอีก 2-3 ตัวทำอะไรไม่ได้โยนสมบัติไปเนี่ยโยนก่อนตายถ้าไม่โดนหมื่นนะโดนไปแล้วนะเซตนั้นนะติดหมื่นเนี่ยนะจะโดนคืนนะ skill เขาพร้อมที่จะซัดเราเลย buff แล้ว damage เพิ่มเรียบร้อยเนี่ยตัวเนี้ยตัวแรงเลยนะโจมตีเดี่ยวแรงจัดตัวเนี้ยบอกเลยเนี่ยทำชื่อมันโคตรแรงอ่ะผมมีนะแต่มันยังไม่สุดอ่ะดาวมันยังไม่ได้ไม่โอเคอ่ะแม่งแรงแรงจริงดูดิ ตีแบบตียับอ่ะเรียบร้อยชนะตาแพ้2ตาติดเจอแต่ละคนอะไรมันเนี่ย โอเคอีกรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วพอแล้วไม่ไหวกว่ามันจะ random หาคู่ได้แต่ละทีโอ้โหยังนานเลยบอกเลยเล่น4รอบชนะ1แพ้3เรามันยืน1ด้านนี้อยู่แล้ว buff รัวๆกะแบบไม่ให้เราเกิดเลยกะไม่ให้เราเกิดเลยใช่ไหมขอหน่อยเถอะขอต่อสักหน่อยก่อนจะม่องโดนแบบลด กงลดเกรดลดอะไรยับเพิ่มดาบไปได้เล่มเดียวเองปู่ไม่รอด ไปเมาเก้นพยาหก buff มาแล้วป้าบดีแล้วติดมึนไป2ตัวไม่งั้นตายเนี่ยไส้กรอกไส้กรอกฮิวฮิวดีจังนั่งโยนปีกนี่ไปเลย ล็อกติดไหมติดสวยโยนดาบไปโอ้โหมันขยันยิ่งๆปู่เปิดเขตดงเขตแดนไม่ได้กาได้แค่ชูดาบเรียบร้อยแพ้อีกแล้วยังดียังได้ตอดยังมีโอกาสได้ตี เนี่ยตัวนี้แรงจัดเรียบร้อยเร่ง speed ตีฟรี จบตามสภาพโอเคต่อจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานเราเล่นศึกวิญญาณจารย์ไปรอบชิง top 32 ทีมสุดท้ายเราก็เมื่อวานพอหยุดอัดคลิปชนะแบบรัวๆเลยแต่พอตอนอัดคลิปไปเล่นไป4ครั้งชนะ1แพ้3แล้วก็วันนี้มาต่อสังเวียนปะทะสังเวียนปะทะนี่เพิ่งเคยเล่นก็ลองเล่นมาสักพักหนึ่งก็โอเคอยู่ดีตัวละครมันก็เหมือนแบบมีมาให้เลือกเป็นการ์ดสุ่ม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  random มาครับผมได้มาแค่นี้เล่นไปประมาณ2ตา 2-3 ตาแล้วแพ้ไปตางแล้วก็ชนะมาจับคู่นี่กว่าจะจับได้โอ้โหโคตรนานตัวละครอันนี้เราไม่มีนะมันจะ random มาให้แล้วเราก็เลือกเลือกเลือกจัดสรรหาคู่แล้วเราก็มาจัดเซตเนาะก็ตามนี้เลยมีก็ควบคุม1ป้องไว้1 support 2ป้องกัน1โจมตีหนัก1เริ่มตามเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ยเกือบแพ้โอ้โหนิดเดียวโอ้โหเจอ3ดาวแดงเยอะด้วย เขาได้ทำไมเขาสุ่มคนอื่นเขาสุ่มได้ตัวดีกันจังวะเราสุ่มนี้ได้แต่ตัวอะไรก็หมายรู้ถ้ามันได้ตัวซ้ำมาดาวมันจะเพิ่มตอนแรกก็หลักๆครั้งเริ่มครั้งแรกเลยมันได้1ดาวแดงพอ สุ่มได้ตัวซ้ำมามันก็จะเพิ่มเป็น3ดาวให้อ๋อเรื่องอยู่นะเขาคิดหนัก เห็นที่มันรูปร่างเท่ขนาดนี้มันใส่เป็นชุดแฟชั่นนะครับชุดแฟชั่นเท่นะดีมีชุดแฟชั่นให้จะได้แบบว่าไม่น่าเบื่อมากทีมเขาไม่ได้ปล่อยโต้ผมปล่อยโต้ให้บอทเล่นเองเลยเราไม่ต้องมาคิดหนักที่เจอเป็นคนจีนหลักๆเกมแน่คนจีนเล่นโอ้โห เนี่ยอยากได้โอ้โห มันตีโคตรแรงตีทีสั่งซานเกือบตายแต่เขาติดมึนไปแล้วเรามีเขตแดนเงินคลามอยู่แล้วก็มีโล่ป้องกันนี่มาแล้ว ออกราชาเงินคลาม จ้วงเอาไปมันไม่แรงมากหรอกมันเหมือนแบบเป็นตัดตอนอะตัว damage เราก็มีหลักๆแค่ 2-3 ตัวเราไม่เน้นแบบโหดร้ายอัดทีเดียวตายเราเน้นแบบว่ายืดเยื้อตัวนี้ตัวอะไรอ๋อไอ้นี่มันอีตัวอสรพิษอะพอแม่งใส่ชุดแฟชั่นแล้วแม่งโคตรเท่ตุกุปอ นี่ตัว damage เราก็มีเขาก็มีตัวเดียวกันเฮ้ยน้องซันตายแล้วเขาตีโคตรแรงอะเราเน้นตอดเขามึนไว้3เรายังเหลือ damage อยู่อีก2ตัวนี่ของเขาเลือดเขายังแทบไม่ลดเลยมาแล้วมาแล้วคอนยักษ์คอนคู่เรียบร้อยกลายเป็นกายแท้วิญญาณยุทธไปแล้วหนึ่งไม่มีถังซานแล้วไม่ติดมึนแล้วอะเขตแดนก็ไม่มีจะไม่รอดเอาแล้วเนี่ยดูกูปอมีเขตแดนเราติดพิษยาวเลยเรียบร้อยแพ้แล้วไม่น่าชนะสภาพอะเริ่มใหม่ดีกว่ามันแพ้ครบ3ครั้งไม่ได้ไงปัญหาเนี่ย อีกรอบโอ้โห5ดาวแดง3ดาวแดงต้องมาเจออะไรวะเนี่ยเรียบร้อยมันชาร์จแล้วโอ้โหกัดมาเกาะกับแตกเซตตัวคล้ายๆกันเลยจัดทีมมีลงมีโล่มีอะไรกันหมดทีมพวกนี้มันต้องการโล่อย่างนี้นะถ้าไม่มีโล่นี่ลำบากแต่ถ้าแบบใครจะเน้น damage หนักๆเลยก็ได้มีตัว buff speed ให้ก่อนอะไรเงี้ยเปิด speed ได้ก่อนก็ดีหน่อยแต่เรามันไม่ได้สายแบบเติมหนักไงสายแบบว่ามัธยัสถ์เรียบร้อยทางซานไปคุยกับล่างมะม่วงแล้วไม่ไหวตีมันไม่เข้าเลยเกาะเพิ่งหายไปมาแล้วมาแล้วคอนคู่เกาะแตกไปแล้วเนี่ยเสือไอ้ตัวนี้เสือเท่นะเสือขาว อยากได้นะมันกัดโคตรแรงเลยแต่ต้องเก็บ ตัวกาชาไว้เป็นโจมตีเรียบร้อยแพ้2รอบติดเลยอัดคลิปแม่งกับแพ้ไม่อัดคลิปแม่งชนะ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ